อ่ะ นี่นะจ๊ะนักเรียน เราก็ต้องหาเลขแบบนี้นะจ๊ะ ต้องลบเลขหรือไงคณิต วันนี้เราก็เรียนแค่กันแค่นี้นะจ๊ะ ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้ว <coughs> ครูไปสอนห้องอื่นก่อนนะ เย้ จบแล้ว เย้ หมดเวลาเรียนแล้วจะได้กลับบ้านแล้วเย้เย้เดี๋ยวจะชวนเพื่อนไปร้านเสื้อผ้าดีกว่า ฉันเห็นว่าร้านเสื้อผ้ามีของมาใหม่ด้วยแหละ ไปไปอืม แต่คนข้างหลังฉันนะฉันเห็นว่าเขาไม่ค่อยมาเลย เดี๋ยวฉันชวนเขาไปด้วยดีกว่า <coughs> อืม นี่เธอ เธออยากไปร้านเสื้อผ้ากับพวกเราไหมอ่ะ อืม ไม่เป็นไรหรอก เธอ เธอเดี๋ยวเธอก็รังเกียจเรา เราไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าเราใส่เสื้อผ้าไปก็ไม่สวยหรอก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราสามารถทำให้เธอสวยขึ้นได้นะ ไม่เป็นไรฉันอยู่ ฉันมั่นใจในตัวเองแบนแบบนี้ อืม โอเค งั้นฉันกลับบ้านกับสโนไวท์แล้วก็ซินโดเรลล่าแล้วนะ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย <coughs> นี่ ดา มาหาฉัน นี่ดา มาหาฉันหน่อยสิ มีอะไรเหรอ คือว่า ฉันเห็นว่าเขาอะมีเสื้อผ้ามาลงใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยกันไหมอะโอเค ไปไปเลยไปเลยสโนไวท์ไปเร็ว โอเคสโนไวท์ต้องเสียงอีกเสียงหนึ่งโอเค วันนี้พวกเธอใส่ชุดนักเรียนมาสวยมากๆเลยนะเนี่ยขอบคุณนะอือหือขอบคุณนะงั้นเราไปกันเลยนะโอเคงั้นเราไปกันเลยนะโอเคมาถึงแล้วสวยมากเลยฉันชอบมากเลยฉันก็ชอบเหมือนกันฉันไม่ค่อยมาร้านนี้เท่าไหร่พอมาแล้วก็สวยเหมือนกันนะนี่ดูฉันนี่ฉันไม่เคยมาเลยงั้นเราไปดูชุดกันไหมโอเคอืมอืมหุยมีแต่ชุดสวยๆร้านดูกว้างขึ้นด้วยหุยกระเป๋าสวยมากๆ อืม มีแว่นใส่มีแว่นด้วย อันนี้น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย อืม แล้วอันนี้เป็นกระเป๋าเหรอ ดูไม่ออกเลย ฉันขอดูก่อนนะ ถ้าฉันเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันจะให้เธอดู โอเค โอ้มีชุดนักเรียนแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย สวยมากเลย เราเอาชุดนักเรียนนี้หนึ่งดีกว่า ว้าว อันนี้ก็สวยนะเนี่ย เอาอันนี้ด้วย อันนี้ด้วยดีกว่า เออ อันนี้ด้วยดีกว่า ว้าว กิฟอันนี้ก็น่ารัก <coughs> ฉันขอไปดูตรงนู้นก่อน ว้าวเขามีแมทชุดให้เราด้วยเหรอเนี่ย สวยจัง ฉันเอารองเท้าอันนี้หนึ่งดีกว่า ใส่ถุงก่อน <coughs> อืม อืม เอาอะไรอีกดี อืม อันนี้ละกัน เอาแค่นี้แหละ เฮ้ย กระเป๋าด้วย อืม เอาอันนี้ละกัน อืม ฉันไม่เอาก็ได้ โอเค ฉันเลือกเสร็จแล้ว แล้วพวกเธอไปเลือกเลย โอเค ฉันไม่เอาอะไรดีกว่า อ้าว โอเคงั้นเรากลับกันเลยนะ อืม มาถึงบ้านแล้ว เก็บของดีกว่า ชื่อ อืม ถอดของก่อน อืม ฉันเอาไปวางตรงนู้นดีกว่า อืม เดี๋ยวฉันไปขายของก่อน มาถึงแล้ว ฉันได้ยินมาว่าที่นี่มีร้านกิ๊บช็อปด้วย ฉันลองเข้าไปดูดีกว่า ว้าว สวยมากๆเลย ใครเป็นคนทำเนี่ย สวยจังเลย เจ้าของร้านน่าจะหน้าตาดีมากๆเลย เฮ้ย นั่นเจ้าของนะร้านงั้นเหรอ อืม เป็นเพื่อนในห้องฉันนี่นา อ้าว นี่ อ้าว นี่ เออ เธอมาร้านกิ๊บช็อปฉันด้วยเหรอ ดูของได้ตามสบายเลยนะ เดี๋ยวฉัน ฉันจะพาเธอไปแปลงโฉมด้วย เธอจะได้สวยขึ้น ไม่เอา ไม่เป็นไรฉันไม่ดูแล้วก็ได้ ไม่เป็นไร เธอมาร้านฉัน เธอก็ต้องซื้อของฉันไม่ใช่ เธอมาร้านฉันเธอก็ดูของไปก่อนสิ ฉันมีของแถมให้ด้วยนะ อืม ก็ได้ ดูสิ ร้านฉันมีแต่ของน่ารักเพียบเลย เธอน่าจะชอบนะ อืม ดูก่อนได้เลยฉันไม่รบกวนหรอก อืม อืม เลือกไม่ได้ใช่ไหมมาเดี๋ยวฉันเลือกให้ อืม เธอจะแปลงโฉมใช่ไหมล่ะ มา ก่อนแรก เธอต้อง ถ้าอยากได้แก้มสีไหนอะ อ่ะลองอันนี้ก่อน เออ ก่อนแรกเธอต้องไปทำทรงผมใหม่ก่อนอะ เพราะว่าทรงผมของเธอนั้นบังหน้า ฉันแต่งไม่ได้เลย อืม ก็ได้ ลองมาร้านนี้ก่อนนะ ไม่มีทรงผมผู้หญิงเลย ลองไปล็อกนู้นสิ ไม่มีเลย งั้นเดี๋ยวเราไปที่ห้างกันเถอะ นี่ไงมาถึงแล้ว ช่างที่เนี่ยทำดีมาก อืม ขอทรงผมสวยๆให้เพื่อนหนูค่ะ โอเคจ้า อืม ไปล็อกนู้นก่อนนะ อืม อ่ะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ ไม่สวย ไม่สวย ก็ทรงเดิม ก็ยังไม่ดีค่ะ โอ้ my god หัวเถิกมาก ไม่เอาค่ะ หนูว่าเอาทรงผมสั้นนั่นแหละค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห คิ้วเธอนี่ไม่ค่อยดีเลยนะ มา เดี๋ยวฉันจะลบหน้าให้เธอ ขออนุญาตนะคะ อืม อืม สีไหนดีล่ะ โอเค อืม ก็ยังไม่ดีเลย อืม เดี๋ยวฉันพาไปอีกร้านหนึ่งละกัน อืม ฉันดู ที่นี่ไม่มีแปรงงั้นเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเอาที่บ้านฉันนี่แหละ ฉันดูได้ไหมอ่ะ ก็ต้องลองดูก่อน ไม่ลองก็ไม่รู้นะ อืม น่ารักมาก อืม คอนแทคเลนส์ น่ารักมากเลย ถ้าเธอลองไปส่องกระจกที่บ้านนะ สวยมากแน่ๆอืม ขอบคุณนะ เดี๋ยวฉันซื้อของเธอดีกว่า โอเค อืม หนังสือ อืม อืม อันนี้ละกัน โบอันนี้สวย อันนี้ดีกว่า มีกล่องสุ่มด้วยเหรอ ใช่ ฉันเอาหนึ่งจุ่มนะ อืม ฉันขอเปิดกล่องสุ่มเลย ตึ้ง ว้าวฉันได้ตัวนี้น่ารักมากๆ โอเค บ๊ายบายนะ โปรดติดตามตอนต่อไป